ประกอบไทยที่หล่อและมีคุณภาพ การเผยแพร่ของ Toyota Land Cruiser FJ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทำให้เราเห็นว่ามันเป็นรถออฟโรดที่มีความดุดันและทรงพลังอย่างแท้จริง แต่ที่น่าสนใจคือว่าเจ้าตัวนี้มีขนาดเล็กกว่า และมีลักษณะที่หล่อเหลาไม่แพ้รุ่นพี่ Toyota Land Cruiser FJ เป็นรถที่แบรนด์สามห่วงนำมาแสดงในงาน Japan Mobility Show 2025 และเป็นจุดสนใจใหม่ๆ ที่สื่อมวลชนต้องกลับไปพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นรถที่มีความเป็นเด็ดขาด และไม่สามารถถ่ายอะไรกันไม่ได้เลยทีเดียว ดีไซน์ทรงกล่องสุดคลาสสิกของมันเป็นสิ่งที่ทำให้มันเหมือนกับรถออฟโรดในประวัติศาสตร์ แต่ก็ไม่ลืมเพิ่มเติมกับเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของโครงตัวถังแนวออฟโรดเช่นเดียวกับรุ่นพี่ JF ตัวเล็ก และมาพร้อมกับไฟหน้าดีไซน์ใหม่และฐานล้อที่เล็กลงนิดเดียวทำให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในที่ต่างงอย่างกว้างขวาง แต่ที่น่าสนใจอีกคือว่าความยาวของ FJ คันนี้เพียง 4.5 เมตรเทียบกับ Land Cruiser 250 รุ่นใหญ่ที่มีความยาว 4.9 เมตร แต่มันก็ยังมีความกระทัดรัดและเหมาะสมกับการใช้งานในที่ต่างๆ อย่างเหมาะสม จนเป็นเหตุให้มันเป็นรถที่ดูเท่และถ่ายทอดตำนานในอดีตของ JF ได้อย่างดี ซึ่งจุดที่ทำให้มันเป็นเช่นนั้น ก็คือมันมีล้ออะไหล่ติดตั้งอยู่ที่ประตูท้ายทำให้มันเป็นรถที่มีความเป็นเด็ดขาด และไม่สามารถถ่ายอะไรกันไม่ได้เลยทีเดียว ในวันงานวิศวกรของโตโยต้าได้ระบุว่ากันชนหน้าและหลังของ Land Cruiser FJ สามารถถอดออกได้จากการออกแบบให้สามารถติดตั้งชุดแต่งที่จะออกขายตามมาในอนาคตทำให้ FJ จะถูกนำไปใช้งานทั่วโลก แต่มันก็มีข้อจำกัดในการขายในบางประเทศเช่นออสเตรเลียที่มีกฎหมายห้ามเครื่องเบนซินต่ำกว่ายูโร 6 ทำให้ FJ มีโอกาสน้อยที่จะได้วิ่งบนแผ่นดินในประเทศนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและทำให้เราเห็นว่ามันเป็นรถที่มีความเป็นเด็ดขาดและมีความเป็นเฉพาะตัว ห้องโดยสารของ FJ ดูเรียบง่ายและมีความแข็งแรงบึกบึนทั้งในงานแดชบอร์ดคอนโซลและแผงประตู ซึ่งเน้นความแข็งแรงด้วยพลาสติกสีเทาหนาๆทำให้มันเป็นรถที่มีความเป็นเด็ดขาดและไม่สามารถถ่ายอะไรกันไม่ได้เลยทีเดียว ห้องโดยสารสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 5 คน และมีทัศนวิสัยด้านหน้าที่ดีจากการปรับแผงหน้าปัดให้ต่ำลงทำให้มันเป็นรถที่มีความสะดวกสบายและความเป็นเด็ดขาด เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.7 ลิตร มีแรงม้าญี่ปุ่น 160 ตัวที่โคตรอึดและแรงบิด 245 นิวตันเมตร จากเกียร์ที่ทนทานยิ่งกว่า ซึ่งส่งกำลังไปยังระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาดทามผ่านเกียร์ออโต้ 6 สปีด ทำให้มันเป็นรถที่มีความเป็นเด็ดขาด และมีความทนทานในการใช้งาน Toyota Land Cruiser FJ จะผลิตในประเทศไทยในปี 2026 และคาดว่าจะเปิดตัวในไทยในเดือนมีนาคม 2026 ซึ่งราคาจะไม่เกิน 1.3 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจและเหมาะสมกับคุณภาพและความเป็นเด็ดขาดของมัน อาคมรวมสุวรรณ อีเมล chang.orcom@thairath.co.th Facebook https://www.facebook.com/chang.orcom https://www.facebook.com/orcom-chang-thairath-online-525369247505358/